นี่กำลังกินอะไรอยู่คะ
นี่หนู
กินอะไรอยู่ ลูกอะไร
ลูกเด่น
ลูกเกด ชอบกินลูกเกดไหมคะ ชอบไหมคะ
เด็ก ลูกข้อ
นี่ชอบ อร่อยไหมคะ
อืมอร่อย
อร่อยอร่อยเลย โอ้โห อร่อยจริงๆด้วย ว้าว อันนั้นมันคอนเฟลกไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่ลูกเกด ไหนนี่หาลูกเกดเจอไหม หาลูกเกด ลูกเกดไหนลูกเกด
ไหน
ไหนลูกเกดคะ ไหนคะ หาเจอไหมคะ ไหนลูกเกด นี่หาอะไรอยู่คะ
อืม
นี่หาอะไรอยู่คะ
เหยียบแม่ง
หยิบอะไรคะ ให้หยิบอะไร ให้แม่หยิบอะไรให้
เนี่ย
ลูกอะไร ให้แม่หยิบอะไรให้ ลูกอะไรคะ
เจ็ด
ลูกเกดอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ไม่หน่อย
อร่อยไหมนะ
หน่อย
อร่อยเหรอคะ?